หนึ่งชุดเนี่ย ถาดที่ ที่ถ่ายให้ดูตะกี้เนี่ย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 ถาดเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
หลังมาครับ
ได้ไส้ได้ตับ
เอเดน
ได้สันคอ
เปิดมา
หมูสามชั้น
โอ้โห ติดพื้นเลยครับ
หมูหมักแล้วก็ได้กุ้ง
เอสเวล
ได้ปลาหมึก
ซอก้า
ได้ชุดผักเนี่ย
ย้อนเข้ามาดีครับ
ชุดผักอย่างเงี้ยหนึ่งถาด
ติแก ให้กับ
แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ไม่แพงนะคะ
ซ้ายต้องเตะขวานะครับ
ส่วนเป็นตระกูลผักก็จะเป็นกะหล่ำค่ะ กะหล่ำปีกับผักบุ้งนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่า
ก็ยังถือว่าตั้งรับอยู่ได้ดีครับทางอารอนวานบิซาก้า
เอ่อใครอยากได้อะไรก็สั่งเพิ่มค่ะทุกคน สั่งเพิ่มได้ค่ะ
เวสต์แฮมก็ชะลอเกมเลยครับ
<coughs> สุกแล้วหมูหมัก หมูหมักสุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว เนี่ยน้ำจิ้มเด็ดเวอร์ ยายกินไม่คุ้ม
เป็นเจมส์วอร์ดพราว
ยายก็มานั่งถ่ายไงคะ
ราคาที่ที่อยู่ตัว
มานั่งให้กำลังใจค่ะไม่มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ค่ะยาย
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
อืม
ลูกชิ้นนุ่มเต้าหู้ ครองบอลบ้างครับ
มีเต้าหู้ มีอะไรด้วยของนิ่มๆอ่ะ
ให้แมนยูไนเต็ดครองบอลต่อเนื่อง
แต่หมูหมักก็ก็อร่อยนะยาย
หมูหมักก็นุ่ม
มันไม่แข็ง อืม หมูหมักเนี่ยไม่ไม่แข็งนะยายนะ
กินกับน้ำจิ้มกับข้าวก็อร่อย
กินข้าวกับน้ำจิ้มอร่อยแล้วยายกับวุ้นเส้นอ่ะ
ของนะครับ ชูฟา
คือสุดยอดอ่ะ
หลอกเท้า
ไข่ลวก
เปิดแล้วครับสายไปแล้วครับ
เห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทองย่างนะคะ
ฝั่งนี้เกรสเวล
เห็ดเข็มทอง
สายเปิดไม่อยู่นะครับจะเปิดมา
ยั่วๆค่ะ
เสาไกลของขยับดินแดงขวาก่อนครับ ไอริเกสเวลกลับมาที่ทางฟามิสก้าต้องเปิดต้องเปิดไม่เปิดครับเข้ามาหน่อยครับเข้ามาคูดุสสายคูดุสไปถึงเส้นหลังพักกลับมา
ตับ ตับย่าง
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับท่านผู้ชมครับทางด้านของโทมัสซูเชกครับ
โอ้โห
นาทีที่ยี่สิบหกของการแข่งขันครับมาเวสต์แฮมทีมเยือนที่ขึ้นนำครับ
แมนยูโคตรโพ <laughs> โดนตี ตีนำห่างไปแล้วหนึ่งศูนย์
ตอนแรกคูดูสมีโอกาสม้วนในเยอะมากเลยครับบอลจากมาที่
โอ้ย
ลูเซมัสเลย
แล้วก็จะปรุงน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ
เดี๋ยวต้องดูครับบอลสุดท้ายเนี่ย
น้ำจิ้มหมด
ซูเชกยิงยังไงนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมขึ้นนำแล้วครับ
เทให้หน่อยเดี๋ยว
ต้องจับในแบบนั้นไม่รู้ว่าสุดท้ายตัวยูไนเต็ดเข้าไปอยู่หรือเปล่านะครับ
ซูเชกเฮไปแล้วนะครับ เอาครับพาทีมเยือนขึ้นนำก่อนหน้านี้เนี่ยสถิติแมนยูชนะเวสต์แฮมมาสี่เกมติดต่อกัน
สันคอค่ะ
โดยที่ไม่เสียประตูเลยนะครับ
สันคอย่างแห้งๆ
เกมนี้แมนยูตามหลังแล้วครับนี่ครับจังหวะของวานบิซาก้าครับ จ่ายทะลุเข้าในให้กับทางคูดุส แล้ว ตัวที่คุมอยู่เนี่ยเป็นแฮร์รี่อามาสครับ
อืม อย่างละสอง
เปิดบอลผ่านเลดี้โยโรแล้วอามาสอยู่ข้างหลังตัวเล็กกว่านะครับ
อืม
โอ้ไขว้ครับบอลสุดท้ายนี่ไปฉลับ
ชิมก่อนรสชาติเป็นยังไง
อามาสด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนทางเท่าไหร่ โอ้ตามโย ลูกนี้ก็พื้นที่ว่างเลยครับเปิดยัดเข้ามาสะกิดนิดเดียวครับระยะตรงนี้ไม่เหลือครับ
อร่อยแล้ว
ลองวางขาเข้าไปด้วยนะครับ
ใส่พริกกระเทียมค่ะ
แฮร์รี่อามาสบิดเลยครับเนี่ยแล้วก็จับเลยครับ ตัวเล็กนะครับจังหวะเปลี่ยนเป็นรองนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดขึ้นนำแล้ว
แจ๋ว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  <laughs>
ครับ
โอ้ยน่าอีทเวอร์ดูดิ
ดูซิว่าจะเร่งเกมอย่างไรครับแมนยูไนเต็ด
ประตูที่เก้าในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับของ
<coughs>
โทมัสซูเชกนะ
สะสมแต้มได้ด้วย หืม
ก็
เออ มีสะสมแต้มด้วยนะคะทุกคน
มีโอกาสลงโทษกันแบบนี้เลยนะครับ
ตับค่ะตับ อันนี้หน้าสดก็เลยไม่เห็นคนกินนะคะ <laughs> ดูดิ
ดูต่อครับ
อ่า
ดูครับดูต่อผู้สินไม่ได้ครับ เอสเวล
จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆค่ะ อืม
วางไว้ครับชูฟาว
อืม นะ
ตรงครั้งแรกครับเป็นประตู
กูย่างนะ ไม่ให้มึงนะ
เวสต์แฮม
อย่ามาหาอวดอ้าง
สาม
มีอยู่ เอาไปหรอก เฮ้อ อ่ะถ่ายเตาให้เขาดูอีกอ้าว
แล้วติดบิลบาร์ที่สภาพร่างกายดีขึ้นนะครับเมสันเมาท์
ให้มาเรื่องนี้ กำลังดี สามชั้นบอกสามชั้นนะ โห สามชั้นนะทุกคน สามชั้นที่นี่คือดีงามนะคะเนี่ย
เกมนี้ยังมีอีกเกมหนึ่งที่จะต้องไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์
ไปไหนอ่ะ
ก่อนจะ
ต้องมาคนก่อน
ลงเล่นนัดชิงใน
สามชั้นมันเป็นเหมือนประมาณว่าเขาสไลด์เองทำเองอะมันไม่มันมาก
ฟุตบอลยูโรปาลีกที่ซานมาเมส
เกมนั้นถามว่าใครจะเก็บตัวมากกว่ากันก็อาจจะเป็นแมนยูครับ